สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน พร้อมที่จะเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ
บทที่ สี่ เครื่องมือการวัดผลการศึกษาด้านจิตพิสัย เครื่องมือทางด้านจิตพิสัยหรือว่า affective domain นะคะ affective domain เนี่ยจะเป็นการกระทำที่เป็นกระบวนการภายใน เช่น ความรู้สึก อารมณ์ เจตคติ ค่านิยม นะคะ แล้วก็ในที่นี้นะคะ อาจารย์ขอมุ่งไปที่คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการรักชาติศาสตร์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะค่ะ หลักการในการวัดจิตพิสัยนะคะ อย่างแรกก็จะต้องวัดให้ครอบคลุมคุณลักษณะที่ต้องการวัดนะคะ วัดหลายๆ ครั้งนะคะ ไม่ใช่วัดแค่ครั้งเดียว หรือว่าวัดที่ปลายเทอมแค่ครั้งเดียว วัดอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเราสามารถที่จะสอดแทรกเข้าไปในทุกแผนการสอนได้เลย แล้วก็ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะ เวลาที่คุณเขียนแผนการสอนนะคะ คุณก็จะต้องสอดแทรกการวัดจิตพิสัยเข้าไปในทุกๆแผนด้วยเช่นกัน ดังนั้นเวลาที่คุณเขียนแผนมันจะมีตัว A ขึ้นมาให้คุณเขียนจุดประสงค์ คุณก็สามารถที่จะแปลงจุดประสงค์เหล่านั้นกลับออกมาเป็นคะแนนได้ด้วยค่ะ แล้วก็วัดโดยเน้นความร่วมมือของผู้เรียน ถ้าเราไม่บอกก่อนเด็กก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะวัด ดังนั้นเราก็จะต้องบอกเขาเพื่อเขาจะได้แสดงพฤติกรรมนั้นออกมาให้เราเห็น เพื่อที่เราจะได้สามารถให้คะแนนเขาได้ แล้วอย่าลืมนะคะว่าพฤติกรรมต่างๆนั้น มันก็จะต้องเข้ากันกับแผนการสอนที่คุณกำลังสอนด้วยนะคะ แล้วก็เราวัดเพื่อการพัฒนาค่ะ เราไม่ได้วัดเพื่อที่จะตัดสินว่าได้หรือว่าตกนะคะ เราวัดเพื่อที่จะพัฒนาเขาไปเรื่อยๆ ถ้าเขายังไม่มีวินัย เราก็พัฒนาให้เขามีวินัยมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าบอกว่าเขาตกการมีวินัย และก็ไม่มีการซ่อมแซมอะไรภายหลังนะคะ อันนี้เราวัดเพื่อการพัฒนานะคะเครื่องมือวัดทางด้านจิตพิสัยนะคะ ในเอกสารเล่มนี้นะคะ จะมีอยู่ เก้า อย่างนั่นก็คือ มาตราส่วนประมาณค่านะคะ แบบสำรวจรายการ แบบวัดเชิงสถานการณ์ แบบสังเกต แฟ้มสะสมผลงาน แบบสัมภาษณ์ เทคนิคสังคมมิติ การศึกษารายกรณี แล้วก็การสื่อสารส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งอาจารย์จะยกตัวอย่างในทุกๆอันนะคะอย่างเช่นอันแรกค่ะ มาตราส่วนประมาณค่าหรือว่า rating scale อันนี้นะคะมีอยู่หลายแบบนะคะ อย่างแรกคือแบบประเมินมาตราส่วนแบบบรรยายนะคะ อย่างเช่น ในกรอบตัวอย่างสีแดงนะคะ ตัวอย่างที่ สี่จุดหนึ่ง วิธีการสอนที่ครูใช้มีความเหมาะสมเพียงใด แล้วครูก็จะติ๊กว่ามากที่สุดมากปานกลางน้อยหรือว่าน้อยที่สุด สอง ค่ะ แบบประเมินมาตราส่วนประมาณค่าแบบตัวเลขก็จะมี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งโดยนัยยะแล้ว ห้า หมายถึงพอใจมากสุดนะคะ หนึ่ง ก็คือพึงพอใจน้อยสุด เวลาที่ถามก็จะมีสเต็มนะคะ สเต็มด้านบนแล้วก็จะมีตัวเลขด้านล่างนะคะ ห้า หมายถึงมาก หนึ่ง หมายถึงน้อยนะคะ แบบที่สามค่ะ มาตราส่วนประมาณค่าแบบเส้นนะคะ อันนี้ก็จะ ให้ติ๊กนะคะ ไอ้ตัวที่เข้าใกล้มากที่สุดนะคะ จริงๆแล้วจะเป็นเส้นเปล่าๆก็ได้นะคะ เด็กนักเรียนชอบไปอยู่ตรงไหนก็ให้กาไปตรงนั้นให้มาก ถ้าสมมติว่าเขาชอบมากที่สุด เขาก็จะกากระบาดไปใกล้ๆคำว่ามากนะคะ ถ้าเขาชอบน้อยเขาก็จะกากระบาดไปในช่องที่น้อยนะคะ แบบที่สี่นะคะ แบบสัญลักษณ์ แบบสัญลักษณ์นี้นะคะ เหมาะกับเด็กปฐมวัยนะคะ เด็กปฐมวัยถึงปสามนะคะ ปสาม ปสี่นะคะ นั่นก็คือเหมาะสำหรับ ปฐมวัยไปจนถึงประถมต้นนะคะ เพราะว่า เด็กนักเรียนเล็กๆนะคะ จะแยกความรู้สึกยังไม่ค่อยได้นะคะ ดังนั้นเขาจะทำได้แค่ยิ้ม เฉยๆ แล้วก็เบะปาก นั่นก็คือชอบเฉยๆ หรือก็ไม่ชอบนะคะ ถ้ายังเด็กอยู่นะคะ เขาก็จะสามารถที่จะ เข้าใจในรูปแค่นี้นะคะ เขาจะแบ่งความรู้สึกยังไม่ค่อยได้นะคะ แบบที่ห้าค่ะ แบบที่ เราพยายามที่จะทำให้เป็นแบบนี้เยอะๆ นั่นก็คือแบบประเมินค่าแบบ Likert นะคะ ซึ่งมันก็จะมีตัว stem อันนี้ในตัวอย่างนะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็จะมีระดับความคิดเห็นที่อยู่ทางด้านขวาก็จะเป็นมากที่สุด มากปานกลาง น้อย น้อยที่สุด โดยที่รายการประเมินนะคะ ควรที่จะเป็นเรื่องเดียวกัน หรือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องการจะวัดนะคะ อ่า ตัวอย่างนะคะ แบบสังเกตการทำงานร่วมกัน อันนี้คุณสามารถที่จะก๊อปไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า ในแผนการสอนนั้นนะคะ มีการให้เด็กนักเรียนทำงานร่วมกันนะคะ ก็จะมีรายการพฤติกรรมก็คือ มีการวางแผนกันไหม มีแบ่งหน้าที่กันไหม มีการร่วมแสดงความคิดเห็นไหม มีการร่วมแก้ปัญหาไหม มีการยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันไหมนะคะ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบ checklist นะคะ ซึ่งเป็นแบบที่สองเนาะ แบบ checklist นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบมีหรือว่าไม่มีนะคะ อันนี้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มากที่สุด มากปานกลาง น้อย น้อยที่สุด อันนี้จะเรียก rating scale นะคะ อันนี้แค่มีหรือว่าไม่มี จะเรียกว่า checklist นะคะ หรือว่าแบบสำรวจรายการนะคะ แบบวัดเชิงสถานการณ์ค่ะ จะเป็นแบบวัดที่ได้กำหนดสถานการณ์ขึ้นเพื่อให้แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็จะเป็นข้อความยาวๆนะคะ แล้วก็ถามว่า รู้สึกอย่างไรหรือว่าเข้าใจอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นแบบสังเกตอันนี้จะเป็นแบบ แผนภูมิการมีส่วนร่วมนะคะ เราก็จะมีรายการหรือว่าแนวคิดที่นำเสนอนะคะ มีความสำคัญมากนะคะ มีความสำคัญน่าสงสัยไม่ชัดเจน หรือว่าอภิปรายไม่ตรงประเด็นนะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนผู้ร่วมอภิปราย ถ้าสมมุติว่าอภิปรายในประเด็นสำคัญเราก็จะติ๊กถูกนะคะ ใคร พูดในประเด็นสำคัญมากก็จะติ๊กถูกมากอย่างเงี้ยค่ะ แฟ้มสะสมผลงานนะคะ คุณก็จะได้เรียนอย่างเข้มข้นนะคะในบทที่หกนะคะ ซึ่ง portfolio เนี่ยก็จะเป็นแฟ้มสะสมผลงานที่อาจจะใช้ข้อมูลที่เก็บรวบรวมเอาไว้ในการแสดงคุณลักษณะที่พึงประสงค์หรือว่ามีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดอย่างเข้มข้นนะคะในบทต่อๆไปนะคะ แบบสัมภาษณ์ค่ะ ก็จะมีแบบมีโครงสร้างกับไม่มีโครงสร้าง มีทั้งแบบสัมภาษณ์แบบกลุ่มกับแบบสัมภาษณ์แบบเดี่ยวนะคะ อันแรกค่ะแบบมีโครงสร้างนะคะ อ่า อย่างที่เห็นนะคะว่า เวลาที่คุณสัมภาษณ์คุณอาจจะพูดนะคะ แต่ว่าตัวที่เป็น อ่า สเต็มต่างๆ มันจะไม่หลากหลายนะคะ จะ อ่า คนที่ถูกสัมภาษณ์ก็จะถูกถาม คนที่สัมภาษณ์ก็จะติ๊กถูกอย่างเดียวเลยนะคะ ว่าเออเนี่ย ข้อมูลส่วนตัวเป็นยังไง การดำเนินการเป็นยังไงนะคะ ซึ่งก็แปลว่า ตัวคำถามเนี่ยมัน fix คำตอบที่เป็นไปได้เนี่ยมัน fix นะคะ ดูที่อย่างเช่นดูตอนที่สองเนาะ การดำเนินการเนาะ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง คุณจะเห็นได้ว่า มันค่อนข้างที่จะ fix ว่าเออเนี่ยเขาจะมีหน้าที่แค่นี้นะ แล้วก็มีการทำงานแค่นี้นะ นะคะ มันค่อนข้างที่จะตัวตัวตัวข้อคำถามนะคะ จะดิ้นไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบไม่มีโครงสร้าง ก็จะมีเฉพาะข้อคำถามนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งมีบทบาทยังไง ข้อที่สองดำเนินการตามหน้าที่หรือไม่ อันนี้คำตอบที่ได้ก็จะหลากหลายนะคะ ถ้ามีโครงสร้าง นะคะ คำตอบที่ได้จะไม่หลากหลาย แต่ถ้าไม่มีโครงสร้างคำตอบที่ได้นะคะ จะเป็นสิ่งที่ คนที่ถูกสัมภาษณ์ตอบออกมานะคะ คำตอบจะไม่หลากหลาย อ่า คำตอบจะหลากหลายนะคะ อันนี้คำตอบจะหลากหลาย เทคนิคสังคมมิตินะคะ อันนี้เหมาะนะคะสำหรับที่เวลาที่พอเราเข้าไปแล้วเราอยากจะรู้ว่าแผนผังความสัมพันธ์ของเด็กณเวลานั้นเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะดูคร่าวๆได้นะคะว่าความสัมพันธ์ภายในห้องเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งมันจะทำให้เราตอบได้ว่าเด็กเนี่ยควรที่จะทำงานเป็นกลุ่ม หรือว่าทำงานเดี่ยว หรือว่าเราสามารถที่จะ จัดกลุ่มได้ไหมว่าใครควรที่จะอยู่กับใครนะคะ อย่างเช่นดูคร่าวๆ อันเนี้ยคุณอาจจะใช้คำถามว่าคุณอยากนั่งใกล้ใคร หรือคุณคิดว่า ใครเก่งที่สุดนะคะพอผลออกมานะคะ คุณจะเห็นได้ว่า หมายเลขสิบนะคะ ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนหญิงนะคะ เขาไม่เอาใครเลยนะคะ ส่วนห้ากับหกเนี่ยเขาเลือกกันและกัน คุณดูที่ลูกศรนะคะ ดูที่ลูกศรนะคะ ถ้าจิ้มไปทางเดียวแปลว่า เลือก เขาเลือกคนนั้นแต่คนนั้นไม่เลือกกลับ แต่ถ้าเลือกกันไปมานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีลูกศรชี้ไปมานะคะ มีไปแล้วก็มีกลับ อาจจะมีทางเดียวด้วยนะคะ อันนี้คนที่มีปัญหานะคะ น่าจะเป็น ห้ากับหก ซึ่ง เขาอาจจะเป็น เขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้อ่าถ้าดูคร่าวๆเนาะ หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคู่หูที่ติดกันก็ได้นะคะ อันนี้คุณก็ต้องดูไว้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะคะอ่าเวลาที่ทำงานกลุ่มสองคนนี้จะชอบอยู่ด้วยกันแน่นอน ทีนี้ถ้ามีปัญหาคุณก็สามารถที่จะเอาเขาออกมาให้ไปอยู่กับกลุ่มอื่น หรือว่าถ้าไม่มีปัญหาก็ให้เขาจับคู่กันต่อไป หมายเลขสิบนะคะ ไม่เอาใครนะคะ ดังนั้นคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีปัญหาละนะคะ ถ้าเวลาจัดงานกลุ่มอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเอ่อให้เขา ไปร่วมกับคนอื่นให้มากนะคะ แล้วคนที่ popular ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ มีคนเลือกตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนนะคะ เวลาที่ดูเราก็จะดูเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออเนี่ยแผนผัง ในห้องเนี่ยมันเป็นยังไง ในห้องมีสังคมเป็นยังไงนะคะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แผนผังสังคมมิตินะคะ ในชีวิตจริงมันไม่มีนักเรียนแค่สิบคน นะคะ เราก็สามารถที่จะมองเห็นได้นะคะว่า ในห้องเนี่ย ใช้เทคนิคเนี้ยมันจะทำให้เห็นความสัมพันธ์ในห้อง แล้วเราก็จะสามารถจัดกิจกรรมให้เข้ากันกับ สิ่งที่สังคมมิติมันเป็นไปนะคะ การศึกษารายกรณีมีอยู่หลายอย่างนะคะ ที่เอามาให้ดูเนี่ยเป็นการเขียนภาพความคิดโดยให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ เราพยายามที่จะ ฉายภาพต่างๆที่อยู่ภายในใจของผู้เรียนออกมาเพื่อที่เราจะได้เข้าใจเด็กนะคะ การสื่อสารส่วนบุคคลอันเนี้ย จะมีอยู่เยอะเลยนะคะ ก็ จะมีตารางข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับนักเรียนรายบุคคลนะคะ ถามตอบเรื่องอะไร เขามีความรู้พื้นฐานไหม มีทักษะไหม มีพัฒนาการทางความรู้ไหมนะคะ หรือตัวอย่างเป็นแบบบันทึกการสนทนา ถ้ามีการสนทนาแล้ว บางทีการบันทึกก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ บันทึกผลการอภิปรายในชั้นเรียนนะคะ นักเรียนคนนี้อภิปรายเรื่องอะไรนะคะ แบบจดบันทึกการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ วันนี้ได้เรียนอะไรบ้าง ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะบันทึกมาแล้วเราก็บันทึกต่อนะคะ แบบจดบันทึกการทำความดีนะคะ อันนี้คุณอาจจะเคยทำนะคะ อาจารย์ก็เคยทำค่ะ แบบบันทึกการสอบปากเปล่า อันนี้ในกรณีที่มีการสอบปากเปล่านะคะ อ่า ต่อไปอาจารย์จะพูดถึงสิ่งที่เราควรจะมุ่งไปนั่นก็คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ยมันมีอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะ อยู่ในหลักสูตรแกนกลางนะคะ มีอยู่ แปด อย่างคือ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย แล้วก็มีจิตสาธารณะนะคะ ซึ่งความสำคัญของคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในทั้ง หลักสูตรแกนกลางปี ห้าหนึ่ง แล้วก็ปี หกศูนย์ นะคะ โดยที่ทุกคนนะคะ เวลาที่เข้าไปฝึกสอนแล้ว คุณก็จะต้องเขียนปพสี่นะคะ ซึ่งมันจะต้องมีคะแนนที่คุณจะต้องกรอกนะคะ โดยที่การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ย จะใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสัดส่วนการให้คะแนนนะคะ ระหว่างการเรียนปลายปีกับปลายภาคนะคะ หลักฐานหรือร่องรอยที่แสดงออกถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ อาจจะมาจากที่เดียวกับการประเมินในรายวิชานะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของคะแนนในรายวิชาค่ะ การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์จะต้องใช้ข้อมูลจากการสังเกตพฤติกรรมนะคะ อาจจะเป็นรายสัปดาห์รายเดือนรายภาคหรือว่ารายปีนะคะ แล้วก็การสรุปผลการประเมินการดำเนินการเมื่อจบปีสุดท้ายของแต่ละระดับการศึกษา โดยแบ่งเป็น สี่ ระดับคือดีเยี่ยมดีผ่านแล้วก็ไม่ผ่านนะคะ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าถ้าเราสามารถที่จะเอาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไปประเมินในชั้นเรียนในทุกๆคาบนะคะ หรือว่าในทุกๆครั้งที่มีการสอบนะคะ ก็จะลดภาระในการคิดคะแนนขึ้นมาเองนะคะ ว่าเด็กควรที่จะมีอันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ เพราะสุดท้ายแล้วทั้งแปดตัวนี้นะคะ จะออกมาเป็นคะแนนสี่ระดับคือดีเยี่ยม ดี ผ่าน ไม่ผ่าน ถ้าเราเก็บคะแนนเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณบันทึกเรื่อยๆนะคะ คุณก็จะมีคะแนนมาใส่โดยไม่ต้องมโนคะแนนขึ้นมาค่ะ หลักการสร้างเครื่องมือวัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ก็จะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะคะ ก็จะต้องอาศัยข้อมูลในหลายๆด้าน แล้วก็เน้นประเมินเพื่อการพัฒนาค่ะ แนวทางการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อย่างแรกก็คือเราจะมีการวิเคราะห์ตัวชี้วัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์กับกระบวนการพัฒนาแล้วก็ประเมินในสถานศึกษาค่ะ โดยที่ข้างในเนี่ยก็จะมีตัวแยกตัว ตัวชี้วัดย่อยๆ อย่างเช่นรักชาติศาสน์กษัตริย์ก็จะต้องเป็นพลเมืองดีของชาติธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติไทย ศรัทธายึดมั่นและปฏิบัติตามหลักศาสนา เคารพเทิดทูนพระมหากษัตริย์ โดยที่กระบวนการพัฒนาที่อยู่ในช่องทางด้านขวาก็จะ ตัวที่เป็นดอกจันนะคะ อันนี้ อันนี้ เราอาจจะไม่ต้องประเมินนะคะ แต่ว่าตัวที่ ติ๊กถูกนะคะ นั่นก็คืออย่างเช่นการเป็นพลเมืองดีของชาตินะคะ เราอาจจะประเมินในโครงการหรือว่าเราอาจจะประเมินจาก กิจวัตรประจำวันนะคะ อันนี้จะเป็นการวางแผนค่ะ วางแผนว่าเราจะ ประเมินตอนไหน นะคะ คร่าวๆนะคะ เห็นไหมคะว่าเนี่ย ก็จะมีการ ที่จะวางแผนเอาไว้ว่าเนี่ยเราจะประเมินเมื่อไหร่ตอนไหนนะคะ อาจจะประเมินตามกลุ่มสาระ ประเมินตามกิจกรรม ประเมินตามโครงการ หรือว่าประเมินจากกิจวัตรประจำวันนะคะ ในเอกสารคุณสามารถไปดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วิธีการรายงานคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ จะต้องบันทึกลงในแต่ละภาคเรียนนะคะ ของแต่ละปีการศึกษานะคะ เขียนสรุปในแต่ละปีการศึกษานะคะ โดยประเมินแสดงพัฒนาการสุดท้ายนะคะ โดยจะแจ้งในภาคการเรียนที่สองนะคะ บันทึกลงในช่องสรุปของปีการศึกษานั้นๆ เมื่อเสร็จสิ้นการบันทึกในแต่ละปีจะให้ นำช่องสรุปไปบันทึกในบันทึกพัฒนาการคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของแต่ละระดับชั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ แล้วก็พิจารณาตัดสินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของแต่ละระดับนะคะ โดยมีแนวทางในการประเมินแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบปพสี่นะคะ วิธีบันทึกผลการประเมินรายงานคุณลักษณะพึงประสงค์ที่ทุกคนนะคะ จะต้องหัดเขียนนะคะ คุณจะต้องรายงานแบบนี้ค่ะ ตัวอย่างนะคะในการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ อันนี้จะเป็นชั้นเรียนชั้นป สี่ ของคุณครูปัทนาปัทมานะคะ อันนี้จะเป็นการใช้ วิธีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง นั่นก็คือมีการวางแผนร่วมกับนักเรียนค่ะ ครูก็จะบอกเลยว่าเนี่ยมีอยู่แปดอัน รักชาติศาสน์กษัตริย์ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ และหลังจากนั้นค่ะ ผู้ประเมินนั่นก็แปลว่าอ่ะคุณดูช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะช่องที่สี่ก่อนสุดท้ายนะคะ คุณจะเห็นได้ว่าแต่ละช่องนะคะ มีคนประเมินไม่เท่ากัน นั่นก็แปลว่าคุณครูนะคะ จะไปถามนักเรียนในห้องนะคะ ให้โหวตกันค่ะ ว่า ด้านที่หนึ่งเขาจะให้ใครเป็นคน ประเมินบ้าง นะคะ ด้านที่หนึ่งให้คุณครูประเมินนักเรียนประเมินตนเองผู้ปกครอง ในขณะที่ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ผลการโหวตก็คือคุณครูปัทมาเป็นคนให้คะแนน นักเรียนประเมินตนเอง เพื่อนให้คะแนน แล้วก็ผู้ปกครองให้คะแนนนะคะ มีวินัย ครูปัทมา นักเรียนประเมินตนเอง เพื่อนผู้ปกครองนะคะ ฝ่ายเรียนรู้นะคะครูปัทมากับผู้ปกครองนะคะ อันนี้เป็นการตกลงล่วงหน้านะคะ ซึ่งใช้หลักการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงนั่นเอง ส่วนวิธีการประเมินแล้วก็เครื่องแล้วก็เครื่องมือนะคะ เครื่องมืออาจารย์ได้พูดไปแล้วทั้งตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ส่วนวิธีการประเมินมันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือแล้วก็วิธีการประเมินนะคะ สองอย่างนี้วิธีการประเมินแล้วก็เครื่องมือนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ลิงก์กันหรือว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะคะ คุณจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องเซตเอาไว้ล่วงหน้าว่าเนี่ยถ้ามีวินัยนะเราจะใช้แบบสังเกตนะคะ ถ้าใฝ่เรียนรู้ก็จะมีแบบสังเกตแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์รักชาติศาสน์กษัตริย์เราจะใช้แบบสังเกตแบบนี้เป็นต้นนะคะ จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ว่าวิธีการประเมินคืออะไรเครื่องมือคือใครแล้วก็คนที่ให้คะแนนเขาเป็นใครนะคะ ระยะเวลาอันนี้จะเป็นคร่าวๆนะคะ สังเกตเป็นระยะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สรุปภาคเรียนละหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูนะ อันนี้สมมุตินะด้านความมีวินัยนะคะ แบบสังเกตการมีวินัยนะคะ จัดเก็บดูรายการพฤติกรรมเนาะจัดเก็บเป็นที่เป็นทางไหม แต่งตัวถูกระเบียบไหม เข้าแถวซื้ออาหารไหม ทิ้งขยะไหม ทำกิจกรรมตามเวลาหรือเปล่านะคะ ทำงานเสร็จตามที่กำหนดหรือเปล่า ทำตามกฎระเบียบของห้องเรียนหรือเปล่า ไปโรงเรียนทันเวลาหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมหรือเปล่านะคะ ทีนี้หยุดดูด้านล่างนะคะ ผู้ประเมินเป็นใคร เป็นครูผู้ปกครอง นักเรียนประเมินตนเอง แล้วก็เพื่อน มันมาจากตรงนี้ค่ะ อันที่สามมีวินัยนะคะ เราใช้แบบสังเกตพฤติกรรมคนที่ให้คะแนนคือครู นักเรียนประเมินตนเอง เพื่อนผู้ปกครองนะคะ เห็นไหม ดังนั้นด้านล่างนะคะ การมีวินัยนะคะ ก็จะเป็นครูผู้ปกครอง นักเรียนประเมินตนเอง แล้วก็เพื่อนนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ให้คะแนนนักเรียนนะคะ แล้วเราก็เอาคะแนนนั้นนะคะ มาเพื่อที่จะสรุปในตอนท้ายนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้ถ้าสมมุตินะคะว่าคุณจะใช้ในห้องเรียนหรือว่าในการจัดการชั้นเรียนในแต่ละครั้งนะคะ คุณอาจจะเอาบางอย่างนะคะ เป็นการให้คะแนนอย่างเช่น เก็บของเป็นที่เป็นทาง แต่งกายถูกระเบียบนะคะ เข้าแถวซื้ออาหารหรือว่าใช้ห้องน้ำ อันนี้เนื่องจากเราไม่เห็นในห้องเรียน ดังนั้นเราอาจจะตัดทิ้งนะคะ ทิ้งขยะนะคะ ทำกิจวัตร อันนี้เราอาจจะไม่เห็นนะคะ เราอาจจะตัดทิ้งนะคะ ทำงานเสร็จตามเวลาที่กำหนด ทำตามกฎระเบียบที่ห้องเรียนอันที่แปดไปเรียนทันเวลาเข้าร่วมกิจกรรมตามเวลาอันนี้เราอาจจะใช้ในห้องเรียนไม่ได้ หรือ หรืออาจจะใช้เฉพาะในวิชานั้นที่เรากำลังสอนไม่ได้ ดังนั้นเราอาจจะใช้แค่ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ข้อเจ็ด นะคะ อาจจะแยกพวกนี้มาใช้ในการให้คะแนนในห้องเรียนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันรวมๆนะคะ อันที่มีทั้งแปดข้อนี้นะคะ ครูผู้ปกครองนักเรียนประเมินตัวเอง แล้วก็เพื่อนให้คะแนนนะคะ เวลาที่คุณเอามาใส่ในแผนการสอนนอกจากคุณที่คุณจะใส่ในนี้แล้วนะคะ คุณก็อาจจะให้คะแนนเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เป็นชื่อนักเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องนะคะ ซึ่งจะเป็นแปดอ่ะเป็นแปดนะคะ อันนี้อาจารย์พิมพ์ผิดเป็นเลขเก้าเนาะ เป็นแปดอันนะคะแปด แปดช่องนะคะ แต่ละช่องได้กี่แต้มนะคะ นี่แปดนะคะ ก็จะเป็นคะแนนเป็น สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม คือทำเป็นประจำ สอง บางครั้ง น้อยหนึ่งครั้ง ไม่ทำเลย ซึ่งคะแนนเต็มทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สาม แปด ยี่สิบสี่ เต็มทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนนะคะ ทีนี้ค่ะ เนื่องจากอาจารย์พูดตั้งแต่ตอนตอนแรกแล้วนะคะ ระดับคุณภาพมีดีเยี่ยม ดี ผ่าน ไม่ผ่านนะคะ และคะแนนเต็มนะคะ คือ ยี่สิบสี่ คะแนนนะคะ คะแนนที่เป็นไปได้นะคะ มีศูนย์เห็นไหม ดังนั้นคะแนนที่เป็นไปได้มีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบสี่ คะแนน แล้วทีนี้ทำน้อยครั้งสมมุตินะคะ อาจารย์คิดเอาไว้นะคะว่าน้อยครั้งเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่รับได้น้อยที่สุดแล้วนะคะ ไม่ทำเลย อันนี้คือรับไม่ได้เลย น้อยครั้งนะคะ ดังนั้นคะแนนน้อยที่สุดที่เป็นไปได้นะคะ คือ แปด คะแนนนะคะ หนึ่งคูณแปด หนึ่งคูณแปด นะคะ แล้วคะแนนเต็มคือ ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า น้อยสุดที่รับได้คือ แปด แล้วมาดูเกณฑ์การประเมินด้านล่างนะคะ ดีเยี่ยมนะคะ จะเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะคะ ดี สิบสี่ถึงสิบเก้า ผ่าน แปดถึงสิบสาม ไม่ผ่าน ศูนย์ถึงเจ็ด จริงๆ ศูนย์ถึงเจ็ด นะคะ อาจารย์พิมพ์ผิดเป็น ศูนย์ถึงแปด นะคะ ว้าแย่จังนะคะ ไม่ผ่าน ศูนย์ถึงเจ็ด คะแนนผ่านคือ แปดถึงสิบสาม นะคะ จริงๆแล้วเราเอา ยี่สิบสี่ ลบด้วย แปด หารด้วย สาม มันก็เลยจะได้เป็น ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิบสี่ถึงสิบเก้า แปดถึงสิบสาม ศูนย์ถึงเจ็ด นะคะ เอาคะแนนต่ำสุดนะ ก็คือ ศูนย์ถึงเจ็ด นะคะ โดยที่ แปด เป็นคะแนนน้อยที่สุดที่รับได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการคิดนะคะ เอาคะแนนมากสุดลบคะแนนที่เป็นไปได้ที่เราพอที่จะรับได้ นั่นก็คือ แปด คะแนนนะคะ หารด้วย สาม นะคะ เราค่อยทำเป็นอันตภาคชั้นแบบนี้ออกมานะคะ อันนี้แบบสรุปผลนะคะ ซึ่งคุณสามารถเขียนสรุปผลแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เด็ก เอากลับไปบ้านนะคะ โดยที่ช่องคุณจะเห็นได้ว่าในตารางสีชมพูเนาะช่องว่างๆนะคะ นั่นก็คืออ่าไม่มีคนประเมินนะคะ อย่างเช่นรักชาติศาสน์กษัตริย์นะคะ ครูผู้ปกครองนักเรียนเป็นผู้ให้คะแนนนะคะ นี่มาจากอันนี้เห็นไหมคะ รักชาติศาสน์กษัตริย์นะคะ ครูนักเรียนนะคะ ประเมินตนเองแล้วก็ผู้ปกครอง ส่วนเพื่อนนะคะ เราไม่ได้กำหนดไว้ให้เพื่อน เป็นคนที่ให้คะแนนดังนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่างเอาไว้นะคะ วิธีการสรุปผลง่ายๆค่ะ สาม ดี ก็เป็นดีนะคะ ซื่อสัตย์สุจริตนะคะ สาม ดี หนึ่ง ดีเยี่ยม สรุปว่าดีนะคะ มีวินัย สาม ดี หนึ่ง ดีเยี่ยมนะคะ สรุปว่าดี ใฝ่รู้ สอง ดี เท่ากับดี อยู่อย่างพอเพียง สาม ผ่านก็ผ่านนะคะ ความมุ่งมั่นในการสามความมุ่งมั่นในการทำงาน สาม ผ่าน เอ้ย สาม ดี ก็เป็นดี รักความเป็นไทยนะคะ หนึ่ง ดี สอง ผ่าน เท่ากับผ่าน จิตสาธารณะดีเยี่ยม สาม ดี หนึ่ง ดังนั้นสรุปผลจึงเป็นดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็สรุปนะคะว่าดีนะคะ ไม่ดีเยี่ยมนะคะ แค่ดีเฉยๆ แล้วก็จะมีการเซ็นชื่อ ทีนี้ค่ะ เราจะต้องมีการบันทึกเพิ่มเติมจากการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าสมมุติว่าคุณเอาเฉพาะตัวนี้นะคะ ส่งรายงานไปนะคะ อาจารย์คิดว่าคุณจะต้องมีปัญหากับผู้ปกครองแน่ๆเลย ดังนั้นคุณก็จะต้อง เขียนเพิ่มค่ะ บันทึกเพิ่มเติม อย่างเช่นเด็กชายก้องเกียรติ เป็นนักเรียนที่โดดเด่นเรื่องช่วยเหลือผู้อื่น จนบางครั้งลืมนึกถึงตัวเอง เนื่องจาก ก้องเกียรติมาจากครอบครัวที่ดี จึงไม่เห็นคุณค่าของการออมการประหยัดนะคะ ใช้ของให้คุ้มค่านะคะ ผู้ปกครองแก้ปัญหาโดยให้ก้องเกียรติและเพื่อนๆดู YouTube เกี่ยวกับเด็กจนด้อยโอกาส เพื่อเป็นการสอนแล้วก็กระตุ้นความตระหนักถึงการประหยัดและก็การใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า เพื่อเป็นพื้นฐานนำไปสู่การปลูกฝัง คุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ในสังคมไทยและสังคมโลกต่อไปนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เห็นไหมว่าอันที่ห้าอยู่อย่างพอเพียงก้องเกียรติแค่ผ่านนะคะ ดังนั้นนะคะ แล้วก็รักความเป็นไทยเนี่ยก้องเกียรติก็แค่ผ่าน ดังนั้นเราก็จะต้องเขียนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วการแก้ไขเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาในภายหลังค่ะ ก็จะมีเกณฑ์รายคุณลักษณะนะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะอ่านเพิ่มเติมได้ในเอกสารที่อาจารย์ให้ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เป็นการสรุปผลรายภาคเรียนนะคะ ก็จะมีดีเยี่ยมดีผ่านไม่ผ่าน ซึ่งเกณฑ์นี้นะคะ อาจารย์ได้พูดไปแล้วนะคะ ในนี้ค่ะ วิธีการประเมินต่างๆนะคะ ซึ่งรายละเอียดอยู่ในเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะคะ เจอกันที่ห้องเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ